สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะฮะ กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะฮะ ได้รับผลเอ่อดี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 สำหรับผมคือดีเลยนะฮะ ก็คลิปล่าสุดนะครับ หาของมาขายแบบไม่มีกั๊กแบบ napkin นะฮะ ผ้าเช็ดปากเนี่ย ก็มีคนมาคอมเมนต์นะฮะ ได้รับการตอบรับเอ่อคอมเมนต์ที่ดีนะฮะ ส่วนยอดวิวนี้เป็นปกติอยู่แล้วจะประมาณเนี้ยผ่านไปวันสองวัน ก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ สำหรับช่องเล็กๆ อย่างเรานี่ถือว่าดีมากนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะฮะ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์นะฮะ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ นี่เราต้องการคอมเมนต์มากเลยนะครับ นี่ก็มีเพื่อน นี่ผมตอบแทบแทบจะทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ ยกเว้นคุณธนกิจนี่ขาประจำแฟนคลับ คนนี้ขอให้ผมกดไลค์ก็พอแล้วนะฮะ แต่สำหรับท่านอื่นๆนี่คนตอบนี่ผมทั้งนั้นนะฮะเนี่ยดูจากการตอบนะฮะ ผมคนเดียวเลยยังไงฝากคอมเมนต์นะฮะ เป็นกำลังใจกับตอบด้วยนะครับ แต่คลิปนี้ใน napkin นะฮะ เราจะมาต่อยอด คลิปนี้ต่อยอดอะไรฮะ คืออาจจะมีเพื่อนคนไทยที่เห็นว่าเฮ้ย ผ้าเช็ดปากขายดีอย่างนี้ แต่ทำไมเราไม่เคยสนใจเลย เราไม่เคยคิดแบบว่า จะเอามาขายเลยนะ ใช่ไหมเริ่มมีคนคิดแล้วว่า เออเราก็หา ดูอารมณ์ประมาณว่าลองจะหาผ้าเช็ดปากมาขาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆใน eBay ก็ได้นะครับ ใน Amazon ก็ได้นะครับ Napkin นะฮะนี่เราจะ search ใน Google Trend นะฮะว่ามันดีจริงๆนะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่านี่เอาเป็นอเมริกานะครับ อี เอ็น จี แล้วก็ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษพูดผิด แล้วก็ประเทศ ยู เอส เอ นะครับ นี่ ยู เอส เอ มีคนจำนวนคน search ถึง สามร้อยสิบ ล้านคนเชียวนะฮะ จากประชากรทั้งหมด สามร้อยสามสิบ ล้านคนมีสามเอ่อสามร้อยสิบ ล้าน user เชียวนะครับเพื่อนๆ ในประเทศสหรัฐเนี่ย และผลตอบรับแค่ keyword napkin คำเดียวยังไม่ได้แบบไป keyword ย่อยอะไรเลยนะครับ เนี่ยจุด peak สุดเลยเนี่ยคน search ถึง ห้าแสน นะฮะ ในธุรกิจนี้นะครับ ขายดีช่วงปลายปีนะอ่ะก็จะเป็นช่วงช้อปปิ้งแหละ มันไม่ใช่สินค้าฮิตเหออะไรก็จะเป็นสินค้าแบบซื้อเข้าบ้านอะไรประมาณเนี้ยนะครับ คนก็จะมากระหน่ำซื้อกันปลายปีอ่าห้าแสนแล้วก็คนขายบน eBay นี่ก็มหาศาลนะครับ แต่ประเด็นโอ้แล้วแบบไหนล่ะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยสนใจแล้วว่า เออแล้วแบบ napkin ลายไหนแบบดีไซน์ไหนที่มันน่าจะขายดีจะได้เป็นไอเดียให้กับคุณคลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปต่อยอด อ่านะฮะหลังจากที่เรารู้แล้วว่าธุรกิจ napkin เนี่ยขายดีเดี๋ยวผมจะทำคลิปอ่า อี พี หนึ่ง สอง สาม นะครับ ที่เราผ่านมาด้วยนะฮะเนี่ยไอไอไอมาโอ้ยแต่มาม่านี่ต่อยอดไม่ได้นะฮะอ่าแล้วก็มีอะไรอีกตัวนี้ตัวนี้อะไร ลืมไปแล้วอ๋อถุงขยะ ถุงขยะนี้ลำบากเนี่ยเราซื้อมาจากจีนเอาแบบถูกๆก็คงแนวนี้แหละ ไม่ต้องทำนะ อี พี นี้ไม่ต้องทำอ่าแล้วมีอะไร อี พี แรก อี พี แรกนี่น้ำมันมวยนะฮะนี่มันวิเคราะห์ keyword นะครับ อืม เอ๊ะ หรือว่าน้ำมันมวยเลย ใช่ไหมน้ำมันมวยเลยใช่ป่ะ อี พี แรกก็ผ่านไปแล้วกันนะครับ อ่า อย่างนั้นก็เดี๋ยวถ้าเกิด อี พี ไหนดูแล้วเป็นสินค้า mass อย่างนี้นะครับ เราก็จะมาต่อยอดละกันว่าเฮ้ย สินค้าประเภทนี้แล้วแบบไหน แล้วจะดูยังไงล่ะใช่ไหมอันนี้ก่อนนะครับ เราจะมาดูไอเดียใน Amazon แต่ก็สามารถเอาไปขายบน eBay ได้นะครับ ประเภทแรกก่อนใน Amazon เนี่ยนะครับ เขาจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวไลน์เดี๋ยวไปตอบนะฮะ ปิดเสียงก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอให้จบทำคลิปก่อน มันจะมี Amazon Best Seller ซึ่ง top ร้อยอ่ะ มันไม่มี napkin อยู่แล้ว หรืออาจจะมีโผล่ขึ้นมา นานๆทีอะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะเอ่อไอตรงนี้ดูยากนะครับ เพราะเขาจะรวมหมดเลยว่าสินค้าในหมวดนี้อะไรที่มันขายดีบ้างในช่วงนี้ถูกไหมครับ แค่ร้อยชิ้นเนี่ยบางทีก็มีซ้ำๆกันบ้างนะฮะ ผลิตภัณฑ์อาจจะมีซ้ำๆกันบ้าง แต่จะให้ napkin ของเราโผล่นี่ก็ลำบาก อ่า ต่อมา ถ้าเราไม่ดูใน top ร้อยนะครับ เราก็จะไปใน Amazon อ่ะ แล้วก็ search แต่ดูนะ ดูอะไรเลยนะ นี่ดูกันสดๆเลยนะ napkin อ่า napkin นะครับ napkin ประเด็นคือมันไม่เรียง ไม่เรียงยังไงอ่ะมาดูนะ ไม่เรียงยังไงนะครับ เครื่องมือกำลังโหลดมาอยู่นะครับ อ่ะ rank มาละ นี่เห็นไหม rank สองพัน rank หมื่น rank หมื่นแต่เนี้ยหมื่นสามเห็นไหม rank นี่เหลือตกไปหมื่นหนึ่งหมื่นสามเอาต่อมาเอา rank สี่หมื่นเก้าหมื่นห้าแล้วก็หล่นมาพันเจ็ดคือมันไม่เรียงไง ประเด็นคือเราอยากรู้เลยว่า ไอ้ top top ของ napkin เนี่ยที่ที่ขายดีใน keyword napkin เนี่ยมันเป็นผ้าเช็ดปากแบบไหน เพราะฉะนั้นมันมีวิธีครับเพื่อนๆ วิธีก็คือ แต่ตัวนี้ต้องไปที่เครื่องมือ Jungle Scout นะฮะ ตรงนี้ผมก็แม่งเอาทุกหมวดเลย แต่ cell phone ไม่น่าจะมีนะอ่าอ่า beauty personal ไม่น่าจะมี แต่ก็ไม่แน่นะ art ไม่แน่เหมือนกับอิเล็กทรอนิกส์ไม่มี napkin คอมพิวเตอร์ไม่มี clothing ไม่แน่นะฮะ grocery ก็ของกินก็ไม่นะฮะ health ก็ไม่น่าจะมีวิดีโอเกมไม่มี toy ไม่มีนะครับ to home ไม่แน่ sport outdoor ไม่ใช่ เอ๊ะไม่แน่เหมือนกันนะฮะ ซอฟต์แวร์ไม่ใช่ pet ไม่แน่เหมือนกัน napkin pet อาจจะเป็นไปได้อะ musical ไม่ใช่ industrial ไม่ใช่เอ่อ appliance นี่ไม่แน่ใจ art craft ไม่แน่เหมือนกัน automotive ไม่ใช่ baby ไม่แน่ อ่า แล้วก็ ranking หนึ่งถึงสี่หมื่นอ่า แล้วก็ตั้งทุกค่าไปอันนี้ได้ละ แล้วก็ใส่ keyword ตรงนี้เลยครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ ถ้าเราต้องการวิเคราะห์ napkin เลย include keyword napkin นะฮะ ใส่ลงไป เพราะฉะนั้นพอเราเลือกกระจายทุกหมวดแล้ว แล้ว keyword napkin มันจะมากกว่า best seller ซึ่ง best seller มันจะมาแค่หนึ่งถึงร้อยแล้วอะไรก็ไม่รู้เป็น top ร้อยของแต่ละหมวด แต่ตอนนี้เราได้ napkin ขายดีมาประมาณที่ ranking นะฮะหนึ่งถึงสี่หมื่นนะครับ มาประมาณ หกร้อย ชิ้น และประเด็นคือมันก็ไม่เรียงอีกเนี่ยมันไม่เรียง ranking เนี่ยขายดีนะฮะเนี่ยมันจะมี rank เราคุยกันแล้วถ้า rank น้อยแปลว่าขายดี rank เยอะ แต่ตรงนี้เราสามารถกดให้มันเรียงได้ครับ เนี่ยเราจะกดตรงนี้นะครับ จากหกร้อยสี่สิบเก้า แต่กดครั้งแรกเนี่ยมันจะเรียงเรียงสูงก่อน มันจะเรียงเลขสูงก่อนนะครับ สามหมื่น สามหมื่น แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง เขาจะหามาเลยครับว่าไอ้แรงหนึ่งถึงสี่หมื่นเนี่ย แบบไหนที่เป็นแบบขายดี เห็นไหม เห็นไหม เราก็จะได้แล้วครับ ranking ที่ดีที่สุดคือ สองร้อยแปดสิบห้า แต่ napkin มันอาจจะ delay นิดนึงนะครับ เราก็กดเข้าไปดูได้เลย อ๋อ napkin แบบนี้ที่เขาขายดี เห็นไหม เห็นไหม แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะดูได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มี Jungle Scout นะครับ ใช้มันให้เป็นประโยชน์เลยนะฮะ แต่นี้เราจะมาดู top สิบ หน่อยนะฮะว่าแบบ napkin ที่ขายดีเนี่ย ในในใน Amazon เนี่ย แล้วเราก็มาต่อยอด แต่ทำไมตัวนี้ผมกดไม่ได้อะ งงนะฮะ ปกติมันจะกดได้อะ อ่ะมาละมาละ โอเค อ่ะ ตัวแรกครับ อ่ะดูก่อนนะ ในเครื่องมือ napkin มันมัน rank อยู่ที่ เอ่อหกร้อยเรามาดูล่าสุดของเขาจริงๆนะครับ ล่าสุดของเขาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ดีขึ้นไปอีกนะครับ โอ้โห rank สามร้อยสี่สิบ ใน Kitchen and Dining นะฮะ เท่าไหร่กันนี่นะฮะ ไปดูหน่อยนะครับ ขายดีแค่ไหนนะฮะ ถ้าแบบมันถูกต้องตาต้องใจถึงแม้จะเป็นใน Amazon บอกเลยครับ ตัวนี้ถ้าไปขายใน eBay ก็บอกเลยว่า ขายดีแน่นอนนะครับ แต่ต้องไปดูเราต้องดูความเหมาะสมเหตุสมผลว่า เราสามารถที่จะทำได้ด้วยไหมนะครับ อ้าวแล้วก็ โอเค แรงเท่าไหร่นะ แรงที่สะสองอ๋อ อ๋อในนี้สองร้อยแปดสิบห้านะครับ แต่ว่าในนี้ในนี้ สามร้อยสี่สิบโอเค เอามาดูหน่อยนะฮะ แรงในหมวด หมวดอะไร Kitchen Dining นะครับ ตอนนี้แมนยูแมนซิตี้กำลังจะเตะเลยนะครับ เพื่อนๆ ใครสนใจก็ใครมี True Vision ก็ไปดูได้นะฮะ หรือใครติด True นะครับ หรือใครสมัครสมาชิกของ True นะฮะ อีกนาทีเดียวเตะแล้วนะเนี่ยลิเวอร์พูลผมเตะซะห้าทุ่มครึ่งเลยไม่เป็นไรนะฮะ ยังไงก็ฝากรบกวนนะครับ ชอบคลิปแนวนี้นะฮะ วิเคราะห์กันดุขนาดนี้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็โฆษณากลางเลยนะฮะ สนใจเรียนกับโอ๊ตออนไลน์นะฮะ คอร์สนะฮะ สอนออนไลน์ก็มี สอนจับมือทำผ่านโปรแกรม Skype แบบจับมือทำเลย ให้เพื่อนๆทำเองกับมือแล้วผมอธิบายเลยว่าขั้นตอนนี้ทำอย่างไรนะครับ แล้วก็หากทดอยากใช้เครื่องมือก็บอกได้นะครับ แล้วก็มีการแชร์เครื่องมือในราคาที่ถูกกว่าคุณไปซื้อเองเป็น สิบ สิบ เท่าเลยนะครับ อ่ะ กลับมาต่อนะฮะ หลังจากที่โฆษณาขายของไปนะครับ ก็ขายได้ตกประมาณเดือนละ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ ตีไปกำไรเหรียญเดียวพอ ตีไปกำไรสมมุติกำไรเหรียญหนึ่งพอ นะ เจ็ดเก้าแปดศูนย์ กำไรสักเหรียญหนึ่งอ่ะ อันนี้คนเนี้ยนะ สมมุตินะ เจ็ดเก้าแปดศูนย์ คูณสามสิบเอ็ดบาท สองแสนสี่แค่นั้นเอง แต่เราวิเคราะห์หน่อย ไอเนี่ยมันไม่ไหวนะ เออมันแบบ มันแพ็คเยอะมากอ่ะ เนี่ยสิบสองแพ็คอ่ะแล้วก็กว้างสิบแปดคูณสิบแปดอ่ะคุณต้องคิดถึงเรื่องต้นทุนด้วยนะครับ สิบสองชิ้นเลยนะเออแล้วก็ผ้า อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าใครทำต้นทุนไหวก็ลองดูนะ แล้วก็มีให้เลือกหลายสีด้วยนะ เออ อ่า อันนี้เราก็ต้องไปเดาแล้วแต่ผมว่าสีพื้นฐานเลยดำขาวไว้ก่อนวันหลังถ้าเกิดคุณดีคุณก็ไปซื้อผ้าแล้วสีเบสิกมากเลยไม่ต้องอะไรเยอะแยะ อืมไม่ต้องอะไรเยอะแยะ หรือกำไรสัก ศูนย์จุดห้า ก็ได้อะก็ยังเงินเรียกเรียงกำไรละแสนกว่าบาทอะเดือนนึงอะขายเฉพาะผ้าผ้าเนี่ยใน Amazon แต่นั่นแหละคุณต้องไปคิดถึงเรื่องต้นทุนด้วยนะครับเขาขายอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ ก็ห้าร้อย ห้าร้อยลบต้นทุนที่หนึ่งแพ็คเนี่ยคุณต้องทำมาสิบสองแผ่นนะฮะแต่ถ้าสั่งทำตัดตัดเยอะคุณก็ไปดูผ้าเมตรผ้าหลาอะไรเงี้ยว่าเออถ้าเราเอามาตัดไซส์ประมาณนี้อย่างนี้ผ้าอย่างนี้นะฮะเราก็ไปดู detail เขาถ้าคุณสนใจที่จะ อยากลงทุนเกี่ยวกับ napkin นี่คือตัวที่ขายดีที่สุด อืมเห็นไหมน่าสนใจไหมเป็นแบบที่ขายดีมากๆเลยบน Amazon นะครับอ่ะ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ Classic Sport Temi Birthday Party เหรอ แปลกดีนะ อ้าว ผมหาอีกแล้ว อืม อืมโอ้ยนี่ขายจนหมดสต็อกเลยอะวิเคราะห์ไม่ได้เลยอะ แต่ดูแรงสิ หนวดอะไรเนี่ยหนวด repeater เออแปลกดีนะแบบนี้เออเอาเอาเป็นว่าแบบนี้ขายดีนะขายจนหมดสต็อกเลยนะ เออมาแบบดีไซน์นะนี่ชิ้นนี้อยู่ที่ดีไซน์เลยนะครับ เออสวยดีนะ ก็ก็ดีไซน์ง่ายๆนะเป็น sport อะนะครับของเขามีกีฬาอะไรบ้านเขาเนี่ยบาสเกตบอลฟุตบอลก็มีนะฮะ เบสบอลนะฮะคริกเออใช่ไหมคริกเก็ตปะไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันน่ะมันกีฬาชื่ออะไรวะ ของของเขาที่เป็นน้ำแข็งน่ะนะครับ อืมแล้วก็อเมริกันฟุตบอลนะครับมาครบเลย แต่ตัวนี้ตัวกลมๆมันเป็น napkin นะ Classic Sport Timmy Birthday Party Plate โอ้ plate and napkin เลยนะ โอ้ราคาไม่รู้อีกอืมพูดยากพูดยากอ่ะมาตัวอื่นก่อนละกันนะครับ อืมตัวนี้เป็น beverage napkin ผมว่า ตัวนี้ขายลำบากไซส์ใหญ่นะฮะแล้วก็เบานะฮะอันนี้ข้ามไปเถอะนะ เจ็ดสามตัวแล้วนะต่อไปตัวนี้ครับนี่ โอ้โห พื้นฐานมากชิ้นนี้นะฮะ เป็น pumpkin นะครับ ฟักทองใช่ไหม มาซูโรเพจ mat for dining ก็มื้อเย็นน่ะ แต่นี่ไซส์ดูนะ ไซส์จะเป็น สิบสองคูณสิบแปด นิ้ว อ่ะ เมื่อกี้เป็น สิบแปดคูณสิบแปด นะครับ แล้วก็ สี่ ชิ้นเท่านั้นนะครับ ราคาเท่ากัน โอ้ แต่แต่แต่ชิ้นนี้มันแบบผ้าแบบเห็นไหม มัน basic อะ อ่า แต่ชิ้นเนี้ยเขาเหมือนมีรายละเอียดบนตัวสินค้านะครับ อืม ก็เพิ่มมูลค่าขึ้นมาจาก สิบสอง เหลือ สี่ แต่มีลายเป็นลายฟักทอง อ่ะ คิดหน่อย ไอ้นี่ถ้าเกิด อ่ะ คุณสามารถทำลายมาได้ตัดได้นะฮะ ราคาเท่ากับ สิบสอง ผืนมันสร้างมูลค่านะครับ อืม ก็โอเคนะ โอเคมากเลย แล้วดูเดี๋ยวนี้มันขายพอหกผืนนี้แม่งเพิ่มเหรียญเดียวเป็นผมมงขายสี่ผืนนี่วันนี้เนี่ยนะครับ อืม น่า น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ranking เท่าไหร่ อ่า ทำเงินได้เท่าไหร่ แต่ผมจะตีเป็นกำไรเหรียญเดียวพอนะ country origin โอ้ China ด้วยนะ คนซื้อลูกค้าก็ยอมรับนะ แปดร้อยหนึ่ง นะครับ ranking อยู่ที่ แปดร้อยหนึ่ง นะฮะ อ่า ได้เดือนกี่ชิ้นนะครับ ไปดูกันนะครับ อ่า นี่คือแบบเป็นไอเดียนะ อ่ะ สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะฮะ อ่ะ ลองดูกำไรเหรียญหนึ่ง สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ คูณหนึ่งเหรียญ แสนสี่ ขำๆ นี่กำไรเหรียญเดียวเลยนะ กำไรเหรียญเดียวพอนะ ไม่ต้องเยอะนะฮะ ขายแบบขาย mass ไง ขายผ่านเซเว่น ขายผ่านโลตัสบิ๊กซี ขอให้วันหนึ่ง volume ดีๆ เดือนหนึ่งขาย volume ดีๆ กำไรไม่เยอะมาก แต่ถ้าเกิดคุณมีสักสิบสินค้าล่ะ คุณจะได้รายได้เป็นเท่าไหร่ เออ ใช่ไหม โอ้ โอ้ อันนี้สิแปลก สิบสองจุดเก้าเก้า ด้วย มันใช้ยังไงวะ สีไอ้มันรูปร่างมันแปลกๆ อันอื่นมันเป็นหมวกอะ อันนี้มัน napkin ยังไงอะ มัน hat อะไม่เอา ไม่ใช่ ตอนแรกดูแปลก โอ้ห้าร้อยแพ็คข้าม ไอ้นี่คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยเนี่ย อ่า นี่ดีไซน์อย่างนี้ฮะ บ้านเราเป็นผ้าขาวม้าอยู่แล้วใช่ไหม อืม set of สิบ สิบ แต่เป็นยี่สิบนิ้วนะครับ เป็นลายเหมือนผ้าขาวม้าเลยนะเนี่ย แต่ต้องดูเนื้อผ้าด้วยนะครับ ก็ไปดูเนี่ยอ่านะ เป็นผ้า cotton นะครับ เป็นผ้า cotton โอ้ สีแปลก แต่ธงชาติบ้านเขาก็สีเดียวกันบ้านเรานะ นะฮะ ขาวน้ำเงินแดง โอ้ มันได้อารมณ์แบบรักชาติ อุ้ยราคาดีด้วยนะ สี่ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า อู้ ใช้ได้ ใช้ได้ ไม่ต้องสิบแล้วมั้งวันนี้นะฮะ พันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า ดูดิแรงพันเก้าร้อยยี่สิบ ขายได้ประมาณกี่ชิ้นนะครับ แต่ชิ้นที่ผมดูแล้วกำไรมากกว่าเหรียญแน่ๆสองหกหนึ่งศูนย์นะ สองหกหนึ่งศูนย์ ราคา คือผมจะตีกำไรเหรียญเดียวหมดนะแต่ตัวนี้ผมว่ากำไรไม่น่าจะต่ำกว่าเหรียญนะ จริงๆดูแล้วนะครับว่าขายได้ราคาดีด้วยเหมือนกันนะ นะครับยี่สิบสี่เก้าเก้านะครับกับสิบชิ้นนะ อืมเห็นไหมนี่ถ้าใครหา napkin มาขายนะครับ ง่ายๆเลยผมเรียกว่าลายผ้าขาวม้าแล้วกันแต่เป็นผ้า cotton นะบ้านเราผมไม่แน่ใจว่าผ้าขาวม้ามันผ้าอะไรนะก็ลองต่อยอดแต่สังเกตนะ มันจะมีอยู่แบรนด์หนึ่งอะที่เขาปั้นอะ ปั้นแบรนด์ ผ้าขาวม้า มีอยู่เจ้าหนึ่งอะ เนี่ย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 อีเมลเนี่ยปั้นแบรนด์ผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าเงินล้านเนี่ย นะฮะเห็นไหมมีคนไทยเข้าไปสร้างมูลค่านะครับ เนี่ยเขามองเห็นเห็นไหมเนี่ยเขามองเห็นเขาไปทำอย่างนู้นอย่างนี้เยอะแยะเลยเห็นไหม เห็นไหมอ่าคุณก็ไปถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการอะไรประมาณนี้คุณก็ไปคุยกับชาวบ้านได้ โอ้แล้ว napkin แม่งง่ายจะตายอ่ะใช่ไหม ดูเดี๋ยวเป็นทำนู่นทำนี่ฝรั่งชอบเยอะแยะนะครับเห็นไหมแต่นี้เรามาแบบมาสาย napkin ก่อนลายที่แบบมันขายดีก่อนนะครับ ก็ลองไปคุยกับผู้ประกอบการผ้าขาวม้าได้สบายสบายเลยเห็นไหมมันต่อยอดไปได้เยอะจริงๆนะครับ อืมนี่ผมต้องทำตามสัญญานะแต่นี่มันกี่ตัวแล้วอ่ะ ผมขอไล่นับประกันหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดอ่าเหลืออีกสองตัวนะฮะ ที่ตัวนี้ก็ไม่ work อ่ะผมให้อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะที่มันเลยสิบอันดับมานะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับตัวแรกเนอะ อ่ะตัวนี้ครับ อือหือแหวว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  แหววแหววไอ้นี่ขายเด็กแน่เลยบอกเลยนะฮะ นะครับขายเด็กเลยนะฮะก็ออกมานี่ต้องดีไซน์หน่อยต้องเป็นคนดีไซน์วาดรูปแล้วก็ไปให้ร้านผ้าทำนะ นะครับอืม for girl เลยนะ department นี่ขายเด็กเลยนะขายเด็ก แต่ผมว่าขายได้เรื่อยๆนะถ้าวาดสวยๆอย่างนี้นะ เออขายได้เรื่อยๆจริงๆนะ สวยสวยอ่ะก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะฮะก็คุณก็หาคีย์วง keyword อะไรไปมันก็น่าจะมีอยู่นะเออลองไป search ที่ keyword นี้มีคนหาไหมนะครับ napkin แล้วก็เอามันพิมพ์ผิด mermaid เห็นไหมมีคนหา เห็นไหมครับแปลว่าเป็นใครเป็นไงฮะถ้าเกิดคุณไลน์เนี่ยมีลูกค้าหาแน่นอน แล้วผมเชื่อว่าคู่แข่งน้อยด้วยใน eBay napkin สามแสนใช่ไหมแต่ถ้า mermaid napkin ล่ะ เหลือหกร้อยโอ้โหแล้วหกร้อยขายดีไหมนี่ถึงถึงเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าใครทำได้นะโอ้โหแม่งเอ้ยหกร้อยขายได้ร้อยหนึ่ง เกือบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะก็ใช้ได้นะผมโอกาสขายมาแน่นอนนะครับโอกาสขายได้แน่นอนนะครับ อืมนะฮะแล้วทำไมขายกันถูกถูกจัง <laughs> โอ้แต่นี้ราคาออนที่ส่งจากอังกฤษนะครับนี่เป็นเซตนี่เหมือนใน Amazon เลยนี่ dropship มาจาก Amazon ป่ะเนี่ยนะครับ นี่เป็นเซตเลยเป็นจานกับมูลค่าเลยเนี่ย อ่ะผมว่าศิลปินแล้วกันนะศิลปินใครทำได้ก็ มาทำเอานะครับน่าสนใจอยู่นะครับตัวนี้นะ Mermaid Napkin อ่ะ ใครชอบคลิปแนวนี้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะนอกจากที่เราจะรู้แล้วว่าเออธุรกิจ napkin เนี่ยมันมันมันสามารถที่จะทำกำไรได้แต่ napkin แบบไหนล่ะถูกไหมเพราะ napkin มันมีตั้งหลายแบบคลิปนี้จะเป็นตัวต่อยอดจากการวิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ไอเดีย และอย่างน้อยเรารู้ได้ว่าแล้วแบบที่เขาต้องการละแบบไหนไม่ใช่แบบโอ้ย napkin ขายดีทำไมกูขาย napkin ไม่ได้เลยวะผ้าเช็ดปากมึงไอโอ๊ตมึงบอกขายดีจังทำไมพอกูโพสแล้วขายไม่ได้บางทีมันก็อยู่ที่แบบบางทีมันก็อยู่ที่ดีไซน์มันไม่ใช่ว่าสินค้าขายดีและ keyword อย่างเดียว keyword ทำให้คนมาหาเราเจอเยอะขึ้นแต่ถ้าแบบเราไม่สวยเขาก็ผ่านไปเหมือนทำเลอะทำเลนะแบบมีคนเดินมาผ่านหน้าร้านคุณจากเมื่อก่อนอยู่ในซอยลึกมีคนเดินผ่านร้อยคนแต่วันนี้เราอยู่ในมหาลัยอยู่หลังมหาลัยอยู่หน้ามหาลัยวันหนึ่งมีคนเดินผ่าน สามสี่ พันคนแต่ถ้ามันดูไม่น่ากิน มันก็ขายไม่ได้นะครับนี่คือหนึ่งในหลักสูตรของ โอ๊ตออนไลน์สอนขาย eBay Amazon นะครับเรามีครบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยสอนให้คุณหาสินค้าเป็นนะฮะสอนให้คุณหาทำเลเป็นและแบบไหนล่ะที่มันต้องตาต้องใจที่มันขายดีเราจะได้เอามาขาย สอนยันต้นน้ำปลายน้ำยันเรื่องส่งของส่งไปรษณีย์ไทยส่ง ดี เอช แอล Express ไป หลังขายทำยังไงให้ลูกค้าประทับใจกลับมาซื้อซ้ำการรักษาลูกค้าเก่าดีกว่าหาลูกค้าใหม่เยอะทำยังไง นี่คือทั้งหมด นะฮะแล้วก็ไม่ต้องรอผมมาทำคลิปฟรีด้วยเพื่อนๆคนไหนสนใจเรียนนะครับขายของนิดนึงนะฮะก็ติดต่อได้เลยนะฮะรายละเอียดอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับคอร์สก็จะมีง่ายๆหลักๆก็เป็นคอร์สออนไลน์กับคอร์สสอนจับมือทำแต่ก็ออนไลน์เหมือนกันนะฮะผ่านโปรแกรม Skype นะฮะช่วงนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันมีทั้งมะเร็งมีทั้งเบาหวานเลยนะฮะ เอ่อช่วงนี้เริ่มมีแผลที่ขาแล้วเสียวเนี่ยจะต้องโดนตัดขาเนี่ยตอนนี้ก็ต้องหาหมอเองเนี่ยช่วยๆกันเรียนหน่อยนะฮะหาตังค์ไปหาหมอนะครับ ไม่ไหวฮะเดือดร้อนจริงๆช่วงนี้ <laughs> อ่ะก็ยังไงนะฮะเรียนไม่เรียนไม่เป็นไรนะฮะแต่สุดท้ายนะครับชอบไม่ชอบอย่าลืมคอมเมนต์ให้เราด้วยแล้วก็ฝาก Subscribe นะฮะฝากกดกระดิ่งเดี๋ยวผมจะต้องไปดูบอลแล้วฮะไปแช่งผีนะฮะ เฮ้ยวันนี้แมนยูเจอใครเนี่ยดูก่อนดิ แมนยูเจอใครแมนยูเจอใคร โอ้เลือกไม่ถูกเลยอะวันนี้แมนยูเล่นในบ้านเจอวิลล่ามันน่าจะชนะนะจริงๆแช่งไม่ขึ้นน่ะ แล้วก็ที่น่าดูจริงๆเชลซีแมนซิตี้ พอถ้าเกิดเชลซีนะฮะไม่ชนะแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลผมนะฮะ ห้าทุ่มครึ่งเจอกันอุ้ยเตะไปแล้วอะสิบนาทีนี่สดๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวคลิปนะฮะเนี่ยตอนนี้สิบแปด สิบแปดนาฬิกาสิบสี่ สิบสองนาทีเดี๋ยวคลิปน่าจะอัพประมาณหนึ่งทุ่มนะครับยังไงก็ ฝากเพื่อนๆ แช่งผีกันเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับ <laughs> อ่ะสุดท้ายแล้วนะฮะชอบไม่ชอบยังไงนะฮะมีฝากเรื่องฟุตบอลในคลิปด้วยก็ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องโอ๊ตออนไลน์ด้วยนะครับเรียนไม่เรียนไม่เป็นไรครับขอบคุณครับสวัสดีครับ